อยากรู้หรือไม่ครับว่าคนที่เขาถูกรางวัลที่หนึ่ง หรือเขามีโชคลาภบ่อยๆเขามีเส้นลายมือแบบไหนวันนี้ผมอาจารย์เอก ธนกร ซินแสรวยง่ายนะครับหรือว่าฮวงจุ้ยรวยง่ายชื่อในแวดวงการสักยันต์คืออาจารย์เอก ธนกรสำนักสักยันต์ปุรุ408บางซื่อครับ จะมาเล่าให้ทุกท่านฟังก่อนอื่นฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดหัวใจ กด Subscribe กับผมด้วยนะครับต้องบอกท่านว่าถ้าท่านอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวกับผมติดต่อได้ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยเช่นกัน เอาล่ะนะครับคนที่มีเส้นลายมือแบบนี้ครับนะ ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะแบมือเนี่ยนะครับให้ฟังให้จบก่อนนะอาจารย์ต้องบอกท่านแบบนี้ คนที่มีเส้นลายมือแบบนี้ฟังคำอธิบายนะครับ เขาเรียกว่าเส้นวาสนานะครับเส้นวาสนาเนี่ยคือวิ่งมาจากเนินอังคารตรงนี้นะครับคือสันมือตรงนี้ วิ่งมานะครับวิ่งมาจนถึงเนินนิ้วกลางตรงนี้ในหลักวิชาเรียกว่าเนินเสาหรือว่าเนินหลักฐาน ถ้าวิ่งมานะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นโค้งหรือเป็นเส้นตรงตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นเส้นที่จะมีโชครวดเร็วมีโชคแบบทันใจหลักวิชาเรียกว่าเนินอังคารวิ่งมาที่เนินเสา ให้ผลทางด้านความรวดเร็วว่องไว ในหลายๆสำนักที่สักลายมือ จึงนิยมสักลายมือตรงนี้วิ่งมานี่หรือวิ่งจากนี่มานี่แต่มีข้อแม้ครับ อันนี้คือต้องบอกเผื่อท่านผู้ชมด้วยที่คิดจะไปสักนะแหมฟังอาจารย์แล้วต้องไปสักเลยทันทีใจเย็นๆครับเราต้องดูก่อนครับว่ามันจะไปวิ่งไปตัดเส้นสำคัญนะครับอื่นๆหรือไม่เพราะว่าการที่เราสักเนี่ยเหมือนเป็นการศิลกรรมเลยทีเดียวนะครับเหมือนเป็นการศิลกรรมบางครั้งเนี่ยถ้าไม่เก่ง หรือว่าอ่านลายมือไม่เป็นอาจจะส่งผลเสียต่อดวงชะตาของคุณก็ได้ นะครับ คนที่เก่งเขาจึงจะต้องดูว่าเส้นเดิมเรามีเส้นอะไรเขาจะต่อเส้นไป ให้ถึงเส้นเดิมเรียกว่าต่อวาสนาอย่างนี้นะอย่างนี้ถึงจะได้ ต่อมา แต่ถ้าเกิดว่ามีเส้นตัดหมายถึงว่าถ้าเป็น ลายมือธรรมชาตินะวิ่งมาถึงก็จริงแต่มันมีเส้นตัดขวางเส้นตัดขวางในที่นี้อาจารย์เขียนให้ดูแบบนี้ นะวิ่งมาแล้วมีเส้นเนี่ยเป็นกากบาทอย่างเงี้ยนะหรือวิ่งมาอย่างเงี้ยเป็นมีกากบาทอย่างเงี้ยนะถือว่าไม่ดี นะครับโชคลาภก็จะถูกตัดรอนไป อีกเส้นหนึ่งนะครับเขาเรียกวาสนาเนินจันทร์หรือว่าวิ่งมาจากจันทร์วิปริตตรงนี้วิ่งมาที่เนินนิ้วกลางตรงนี้ก็จะมีโชคเช่นกันตรงนี้ก็จะถูกหวยรวยเบอร์บ่อยมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่เช่นกันตรงนี้นะ กับอีกจุดหนึ่งก็คือเป็นเส้นสั้นๆตรงนี้เห็นไหมตรงสันมืออาจารย์เนี่ย1 ถึง 2 เส้นเป็นเส้นตรงๆแบบนี้ก็จะเป็นคนที่มีโชคลาภบ่อยเช่นกัน จากที่อาจารย์เก็บประสบการณ์มานะแต่ถ้ามีเส้นตัด นะมีเส้นตัด ก็ต้องบอกว่าโชคลาภเนี่ยไม่มีบางคนเป็นหนี้สินด้วยนะครับเอาล่ะสำรวจมือของคุณถ้าชอบฝากกดเข้าไปติดตามผมทุกช่องทางครับ